มาพูดถึงหนึ่งหนุ่มคิวทอง ที่ตอนนี้แบบหาตัวจับยากแล้วนะ
มีทุกวันอีเวนต์มีทุกวัน
น้อง ใช่น้องแจมรชตะค่ะคุณผู้ชม
ฮะ
คือเขาอะทำงานแล้วเกิดเรื่องราวดีๆ ขึ้นระหว่างนั้นแฟนๆรู้ว่าน้องทำงานเผื่อครอบครัวเพื่ออะไรก็สนับสนุนน้องเต็มที่
ใช่ ถูกครับนะจากความสำเร็จครับของหน้าที่การงานของแจมรชตะนะครับก็ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของน้องแจมเองนะฮะรวมไปถึงคุณย่าครับที่น้องแจมเนี่ยเรียกว่าเป็นคุณแม่มาตั้งแต่เกิดเนี่ยนะครับก็ดีขึ้นตามไปเรื่อยๆนะครับล่าสุดครับแจมให้สัมภาษณ์นะฮะกับวันบันเทิงทอล์ก
ค่ะ
นะครับแบบ Exclusive ถึงเรื่องราวดีๆที่ทำให้แฟนๆเนี่ยนะครับก็มีความสุขตามไปด้วยก็คือเขาเนี่ยสามารถปลดหนี้หลักแสนบาทนะครับให้กับคุณย่าของเขาได้สำเร็จนะฮะสาเหตุคือคุณย่าเนี่ยไปกู้ยืมเงินมาเพื่อส่งน้องแจมเนี่ยเรียนจนจบครับ
โอ้ย
พอแจมประสบความสำเร็จปุ๊บก็เลยเอาเงินตรงเนี้ยไปใช้หนี้ให้กับย่าโอ้โหมันเป็นความน่ารักจริงๆฮะลองฟังบทสัมภาษณ์ของแจมครับ
น่ารัก
ใช้หนี้ก้อนใหญ่ ของย่าที่สมัยเราเรียนนะครับ ซึ่งมันสะสมมาทุกปีต้องมาเสียดอกเบี้ยตอนนี้มันปลดได้แล้วครั้งเดียวเลย
พอจะบอกได้ไหมว่าหลัก
เกือบแสน
เกือบแสนแจมรชตะไม่มีเงินเหรอก่อนหน้านี้
ไม่มีพี่ตอนนั้นเครียดหนักมากเพราะว่า เราจะขายอะไรดีถ้าเงินหมด
ขายอะไรไปบ้าง
ขาย แว่นตากันแดดขายรองเท้าสตั๊ด ขายไม้แบตขายรองเท้า ใส่เล่นน่ะเพื่อเอาเงินไว้หมุนตอนนึงไม่มีละครนะ ใช่ผมก็ใช้ชีวิตของผมอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนมันก็ถามนะว่าวันไหนวะ
เวลาเขาไปประกวดอะไรมาเนี่ยแม่แจมได้ที่หนึ่งแล้วนะอย่างเงี้ยเขาพูดนะ เราก็อุ้ยเก่งจังแจมทำไมเก่งจังแม่ก็ชมเขาแบบเนี้ยพอเขาได้เงินค่าจ้างค่าตัวนิดๆหน่อยๆเขาก็ส่งมาให้เราใช้ภูมิใจค่ะภูมิใจมากๆเลย
คุณผู้ชมคือน้องอ่ะน่ารักแล้วก็ยังดูแลครอบครัวเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำมาก็คือเพื่อจะเอากลับไปดูแลคุณย่าเหมือนที่คุณย่าเคยดูแลน้องมานะคะ
ฮะ ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของน้องแจมแบบเต็มๆได้เชื่อเหลือเกินว่าคุณจะต้องประทับใจในตัวน้องมากกว่านี้อีกในวันบันเทิงทอล์กแจมรชตะนะคะที่เพจ Facebook ค่ะหรือว่า YouTube ของวันบันเทิงนั่นเอง
ใช่ครับและที่สำคัญเลยนะครับวันที่8กุมภาพันธ์นี้ฮะเป็นวันเกิดของน้องแจมด้วยนะครับเขาก็มีกิจกรรมดีๆนะฮะเป็น charity ครับอยากให้ทุกคนเนี่ยไปร่วมกันฮะรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยคุณสามารถติดตามได้ใน Instagram นะครับของแจม.รชตะนั่นเองนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับ
แฟนๆต้องอยากไปเจอเจ้าตัวแน่เลย
นะฮะก็ไปลองติดตามใน Instagram แล้วจะได้รู้ว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง
ใช่แล้วค่ะ
ครับ